ธาตุสี่มีอย่างพ้องดินน้ำลมไฟธาตุดินผมขนฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอันนั้นพ้องว่าธาตุดินธาตุลมลมเออลมหายใจลมปัดไปปัดมาลมปัดขึ้นเบื้องบนลมปัดลงเบื้องต่ำอันนั้นพ้องว่าธาตุลมธาตุน้ำดีเสลดเลือดหนองน้ำมูกน้ำลายถ้าเป็นดังบันเด่นไม่อายเขาจะว่าขี้เตอร์อีแหมอัน ธาตุไฟมีไฟเผาอาหารไฟเงี้ยให้ร่างกายอบอุ่นไฟตาไปซ่อหาต่ำไปหลวง ทุบละไฟตานั่นนะมาบมิ่งมาบมิ่งอ่ะ ก็มันเตะรู้อีแม่ ปล่อยหลวงนี่บัดใจว่า เขาบักก้าอย่างก้ายกรรมที่เขาเฮต้นขวดตานมานั่นเนาะ เตือนนิมนต์เขาไปเป็นเจ้าปอนนี่แม่นั่งอยู่บนวิหารปากประตูวิหารกับปากประตูโบสถ์มันต่อกันเนี่ยเขาพ่อเขานะ พอเขาเฮต้นขวดตานเข้ามาบัถึงสักเตื้อ แวดตะมุนาวัดนะบึดหลักออกบึดหลักเข้าบึดจักออกบึดจักเข้าเพลงเดียวนะบัจบ แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน ถ้าไม่ได้เมาหรือเปล่า บึดหลักออกบึดหลักเข้าเพื่อเอามาตานหรือก็กิ่งบะขามกับยาแก้ปวด เจ้ามันร้อนยอดไว้อย่า อันนี้บ่ได้แกล้งว่ายกตัวอย่างให้ฟังบ่ได้ สังเกตพอเตอ ผัวเมียกันก็จ้างเมื่อใครได้กันใหม่ๆปะโทแลหากันพอหากัน เขียนจดหมายหากันพอละอ่อนประเดียวนี่แค่ไหน ถ้าเขาจีบกันนะ บิดหน้าเขาจอกไง ฮัลโหล ตัวเอง เพิ่นคิดถึงตัวเองนะตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนถ้าเดี๋ยวตัวเองจะอยู่ที่ห้างแล้วเดี๋ยวตัวเองจะไปหาตัวเองเนอะแล้วตัวเองอยู่ที่ห้างรอเนอะตัวเองเนอะรักนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แค่กำโทรศัพท์ถูมัน บางทีอู้กับพ่อกับแม่ฮัลโหล พ่อฮะเออบอกเฮ้ยแม่ส่งสตางค์ก็ละสองพันเออเออเออตะเอีย แล้วแม่ไปไหนเหีย ไปห้างโต้งพุ่น เออตะเอียเนอะพ่อมันกำลังจะอู้ฮัลโหลไอ้ลาตูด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 มันกดวางไปเหีย ได้นะท่าน <laughs> อู้กับพ่อกับแม่เป็นสตกสัญญาณเมื่อใครได้กันแลหากันพ่อหากัน ใครต้มแก่นจิบัดแตกอะเอ้า ก่อนจะจิก็จ้ำพเลิดไปหลายพุ่นเนี่ยตาพ่อกันโลตามองตาสายตาก็จ้องมองกัน ใครต้มแก่นจิบัดแตกพออยู่เมินเข้าเมินเข้าตะก้อนนี่เมื่อใหม่ๆนี่พ่อใจเป็นเทวบุตร แม่หญิงเป็นเทวดา เขียนตามข้างกระแปงวัดนั้น พระเทพพระบุตรในฝันพ่อพระในดวงใจของน้อง เมินเข้าเมินเข้าแต่งงานอยู่กับกันเทวบุตรเปลี่ยนชื่อใหม่ละ เป็นปูวอก เทวดาหรอ แต่ก่อนแม่เทพธิดาแม่เทพธิดาบัดเดียวเปลี่ยนใหม่ละอีจัดหมอ อืม ไม่ยิงด่าผัวมจะด่าใกล้ๆด่าเป็ดด่าไก่บุญย่อ อืมพอไก่บอกขำมาหักเลือดตายกับเหล้านะ เมื่อไก่ที่ไหนกินเหล้าไก่ห้วยสิงเนี่ยกินเหล้าอ่ะ ไก่ห้วยสิงก็บ่กินมันอู้คือมันแปะตับแปะไตถามมันได้อย่างขึ้นมาก็ก็บ่ได้อย่างนะ ไม่ได้อย่างสักอย่าง ได้กับกำจมกำแจ้งใส่กันเออหมดเวลาแล้วก็หลวงพ่อครับหลวงพ่อเงารับก็งกก็งก รอบสักน้อยเนาะหลวงพ่อเนาะครับเนาะ ยินดูผมเถอะผมมาไก่ถ้าเตะน้อยลำไปก็บอกกุ้มกันโลดให้มา